รีบกดไลค์อย่าลืมกดไลค์นะอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายปัญญาอ่อน ก่อนดูหลังดูเสร็จให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ด้วยเด้อฮะไปแล้วบ๊ายบายโอ้ เสียดายจังที่พวกเรามันรอดช่างมันเถอะเพราะว่าเรากลับไปน่าจะไม่ได้ละเพราะว่าเราจะไปได้เก็บพวกตัวอื่นนะนะเจ็บคอจังเลยหวัดดีไอ้กุ๊กกุ๊กแมนยังไงแกก็ไม่สามารถชนะฉันได้หรอกฉันเป็นเผ่าปีศาจสายโคลนนิ่งยังไงล่ะ <laughs> แกทำให้ฉันมีเลือดออกก็เท่ากับแกจะสร้างตัวฉันขึ้นมาอีกสองตัวนะเจ้ากระจอกเออฮ่าฮ่าแล้วไงล่ะก็มาสิได้ เรียกการละเลือดออกปุ๊บลองหน่อยแล้วกันเออ แกทำตัวเองเองนะนั่นแกทำตัวเอง เจ้ากระจอกเอ๊ะโอ้โหมันสุดยอดไปเลยวะ เออเออร่างกายกำลังย่อยสลายตอนนี้แหละคือมาตายของแกไอ้ไอ้กุ๊กแมนเออฉันกำลังย่อยสลายแล้วเนี่ยเออ อย่าบอกนะว่ามันจะได้หลังใช่แล้วไงวะเออคุณพุ่งชาร์จไปเลยนี่โอ้ยแกมันอดแป้งอ้าอีกสองล่างไปอีกล่างเลยฮ่า เออกำลังย่อยสลายแล้วเนี่ยอ่า ต่อให้ฉันตายยังไงแกก็แพ้ละไอ้กุ๊กกุ๊กแมน ช่วยไม่ได้สินะ ช่วยฉันเป็นอันดับสองของกลุ่มเผ่าปีศาจนี่นะช่วยไม่ได้นี่ พุ่งชาร์จเลยละกันย้ำกระหม่อมแป้ง สวยเตะแป้งทำอะไรฉันเออ อีกสองล่างค่ะฉันจะฆ่าแกเออย่อยสลายแล้วว่ะ เฮ้ยแกอาจทำขาฉันอุ้ยเลือดออกแล้วแต่ฉันจะไม่แปลงร่างเพิ่มสินะแป้งโอ้ยแกเดี๋ยวส่งให้ฉันไปแป้งเออเฮ้อเอ๊ะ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 ลงไปเว้ยแป้งนี่ขาฉันขาดก็ดีแล้วนี่แต่การละสงสัยต้องส่งให้ไอ้ข้าข้าราชการถ้างั้นไอ้ตัวจริงเอ็งเอานี่ไป แกรู้ได้ไงเดี๋ยวว่ามันคือตัวจริงลูกน้องรอบอ่ะเออ no no ไม่นะหัวหน้าฉัน แปลว่าร่างจริงที่จะมาคอสเปาเนี่ยก็ตายสินะโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะเพื่อนฉันแป้งอ่ะเออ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  อุ้ยแก แป้งอ่ะแป้งแป้งแป้งกูกูแม่ลงไปหน่อยได้เลย แกอีสุกอุ้ยน้ำขวัญแป้งไปเตะหัวเลย ฉันยังฉันยังฉันจะไม่กลับไปตีดีกว่าเดี๋ยวฉันจะรอช่วยเพื่อนฉันเพื่อนฉันละกัน แกหรอกตายไปแล้วแป้งไม่ได้ฉันจะไม่อยากตายแป้งแป้ง หัวแหลกเลยแกโดนแน่สับไปเลยโอ้ที่เข้าเหรอแป้งเอาจบเตรียมตัวต่อท่อแป้งนี่เป็นไงล่ะคอหักไม่ได้เสียหัวขาดเออโดนสับเข่าก็ช่างมันเพราะฉันเป็น healing factor ขั้นสูงแล้วก็แทบเรียกว่าแทบจะเป็นเอามาต่อทีเดียวใครเลยวะ แป้ง สุดยอดไปข้างรักเลยสิ ดูไม่ได้คนหาหัวไม่ได้ก็อีกกาเป็นปกติของเกิดจะซะ อุ้ย ปิ้ว สุดยอดไปเลยเรื่องพวกกากเป้งฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวเตรียมตัวเราฉันคือไม่ทำน้ำแข็งถ้าเกิดฉันโยนไปทางใดสิ่งนั้นจะมีแต่น้ำแข็งเขาโยนไปดิโยนไปดิโยนโยนสิเออโยนโยนไม่เป็นเปล่าวะเฮ้ยหุ่นยนต์น้ำแข็งนะช่างมันอุ้ยอ๋อแป้งนี่อ้าโดนตัวเองตายอนาถเออเออ เออเฮ้ยจะแกจะแข็งเหรอฮ่าฮ่าชักกระจอกจริงๆไป สุดยอดไปเลยนะคนใช้โง่ๆเนี่ยเอ้ยอย่าด่ากันสิเอ้ยฉันหากระน้ำแข็งมาให้ซัดหน้าแล้วแป้งโอ้โหแขนหักเองแป้งเลยอ่ะ ระเบิดเหนียวไป เออขอคุณมานะที่ให้ระเบิดเหนียวใช้เอาเฮ้ยมันหายแค่หัวว่ะเอ้ยแต่ว่าตัวเริ่มหายละ ตัวเริ่มหายตัวเริ่มหายละเยี่ยมเออว่าแต่ไอตัวหายไปไหนวะกูนี่โอ้ยขนาดประตูยังแข็งไว้ด้วยเลย <laughs> เปิดไฟดีกว่าวะเฮ้ยโอ้ดีเออ ไอ้คุณแม่มาดิจะได้หาแข็งมาเต็มตัว ไม่หลอกกันเลยนะเจ้านี่เนี่ย เออหายยัง หายแล้วเย้พวกเราเนี่ยมันมากับไฟพวกเรามันหล่อเท่เฮ้ยอย่าแทงตูดฉัน เฮ้ยแต่ว่าดาบฉันมันยังมันยังไม่แข็งเลยว่ะช่างมันเถอะ <laughs> ฉันคือซอมบี้จะมาปล่อยน้ำกรดได้กันต้องโดนนี่น้ำกรดดอนี่อ้วกอ้วกกระสุนอะไรวะเนี่ยแป้งฟิง มันเอฆ่าตัวตายเลยนะ วิโอ้ยโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา เอาเอาเรื่องกโลโลดักอนาถซะจนนี่คือแทงซ้ำเลยนี่ อุ้ย เออเออเออ เหมือนว่ารอบที่แล้วเราจะโดนลักพาตัวมาที่นี่ว่ะเราน่าจะไม่ได้หลุดมามิติอื่น ใช่แล้วนะใช่เหตุการณ์แต่ฉันไม่ช่วยแกหรอกโอ้ทำไมวะก็ฉันฉันรู้เลยว่ายังไงนะก็รอดฮ่าฮ่า พูดภาษาคนรู้เรื่องไหมพูดได้ ก็จะฆ่าแกด้วยอุ้ยเอาไปโดน ซัดหน้ามาดิมาดิดิซัดหน้าใครซัดหน้าใครนี่เราต่อยเป้งไปก่อนหนึ่งดอกไม่เข้าใช่ไหมโดนนี่แทงไปเป้งไปเตรียมตัวตายนะจ๊ะโอ้ไม่นะป้า โอ้ จะไม่ตายจ้ะเอ๊ะฉันจะไม่ตายหรอกนะไม่ก็จะพูดทำไม ฮึพาลุเอ้ยนี่ <laughs> หัวถึงคอเลยจ้ะ โดนโดนโดนเป้งไปเลย อีกหนึ่งรอบนี่อีกหนึ่งรอบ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 กระซวกรัวๆโอ้โหเอเป็นอะไรกับเอเลี่ยนหน้าสาวไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก เฮ้ยแต่ว่าหมู่บ้าน แต่ว่าหมู่บ้านไก่ฉันโดนพวกเอเลี่ยนตีแตกเลยนะเอ้ยมานี่เอ้ยค่อยเขียนเอ้ยมานี่มานี่ โอเคระบายอารมณ์เสร็จแล้วไปกันต่อเลย นี่สาบานนะว่าระบายอารมณ์เสร็จแล้ว